สวัสดีค่ะ yui in Korea นะคะ วันนี้ยุ้ยจะมาพาทุกคนทำวานิลาคัพเค้กค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าขั้นตอนและส่วนประกอบมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะคือส่วนประกอบในการทำเค้กของเรานะคะ ก็จะมีผงฟู มีนมข้นจืด มีน้ำตาลทราย มีไข่ไก่นะคะ มีแป้งเค้ก มีกลิ่นวานิลา มีน้ำมันรำข้าว แล้วก็มีเกลือนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำนี่เดี๋ยวเราเปิด warm เตาอบเลยนะคะ เปิด warm เตาไฟไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะมาใส่น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ ไข่ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ นี่ค่ะ เอส พี เราป้ายไปที่หัวตะกร้อเลยนะคะ เอส พี เนี่ยจะช่วยให้ส่วนผสมเนียนนะคะ แล้วก็เข้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีค่ะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ คนๆไปก่อนนะคะ เนี่ย คนๆไปก่อนแล้วเราก็ ใส่ ใส่โถนะคะ แล้วเปิด speed ความเร็วสูงสุดนะคะ ใช้ตามออยู่หกนาทีนะคะ นี่นะคะ ครบหกนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งใส่ไปค่ะ พร้อมผงฟูนะคะ ผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ร่อนใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เปิด speed เบาค่ะ เปิด speed ความเร็วต่ำตีแค่หนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ พอได้หนึ่งนาทีแล้วใช่ไหมคะพายนะคะ ปาดโถนะคะ ปาดส่วนผสมนะคะ ข้างๆแล้วก็ข้างก้นนะคะ แล้วเราก็ใช้ความเร็วกลางนะคะ อีกสองนาทีค่ะ พอครบสองนาทีแล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วเราก็ยกขึ้น นี่ค่ะ เราก็ เอาน้ำส่วนผสมนะคะ มาใส่ในน้ำมัน รำข้าวนะคะ แล้วเราก็ผสมค่ะ ผสมเขาให้เข้ากันนะคะ เราคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็เทกลับไปค่ะ กลับไปในโถนะคะ นี่ค่ะ เราก็เติมด้วย เราก็เราก็ใส่กลิ่นวานิลานะคะ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆคนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆคนเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ถ้วยนะคะ ยุ้ยใช้ถ้วยกระดาษเบอร์สามสองหนึ่งเก้านะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กระแทกค่ะ กระแทกสักสองทีแล้วเราก็นำไปเข้าเตาอบเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สิบห้านาทีนะคะ อ่าพอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราปรับไฟเป็นอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาต่ออีก สาม นาทีนะคะ เดี๋ยวเราอบต่ออีก สาม นาทีค่ะ เวลาก็ครบแล้วนะคะ สาม นาที เดี๋ยวเราปิดเตาเลยค่ะ นี่นะคะ หอมมากเลยค่ะ พอเราออกมาจากเตาแล้วเราฟั่มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาแต่งหน้าค่ะ ค่ะพอเขาเริ่มเริ่มเย็นดีแล้วเราก็นี่เลยค่ะ กลับหน้าขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตีหน้าครีมกันนะคะ เพื่อไปแต่งหน้าค่ะ เราก็ใช้นะคะ เนยเค็มค่ะ เราตีเนยสปีดเร็วเลยค่ะ ให้เนยฟู แล้วก็ใส่นมข้น นมข้น นมข้นหวานลงไปเลยนะคะ ร้อย ร้อยหกสิบกรัมค่ะ เนยเค็ม สามร้อยกรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ แล้วเราก็ตีที่สปีดเร็วเลยค่ะ เราก็ปาดเขานะคะ ปาดเขา ให้ทั่ว นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตีเขาเปลี่ยนเป็นสีออกขาวนวลแล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ครีมเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปบีบกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ถุงหัวบีบนะคะ แล้วก็ใส่ครีมลงไปค่ะ แล้วใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราจะมาบีบหน้าครีมกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ใครชอบมากน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ บีบ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งด้วยนี่ค่ะ ให้สีสันสดใสนะคะ นิดนึง โรยด้วยน้ำตาลค่ะ เม็ด เม็ดน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าทานค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ คัพเค้กวานิลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ
อืมจะไม่สวยแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ เนยเราก็รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่หวานและไม่เค็มเกินไปนะคะ เนื้อเค้กเราเป็นเนื้อสปันนะคะ อืม อร่อยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมนุ่มนะคะ ค่ะลูก นี่ไงคุกกี้ อร่อยมากเลยนะคะ ยุ้ยกินไปสองชิ้นเลยค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย